สามอ่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำตลับเอ็นรุ่นใหม่นะฮะ รุ่น 4 ล็อกอัจฉริยะนะฮะ ใช้งานง่ายสะดวก <coughs> ไม่เสียเวลาในการตัดหญ้าของลูกค้าเลยนะฮะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะฮะ เพียงแค่คุณลูกค้า ถอด ดึงแผ่นบนออกมานะฮะ แล้วก็เอาแผ่นบนนี้วางไปในนี้ฮะ ในร่องนี้มันจะวางมาพอดีเป๊ะเลยนะฮะคุณลูกค้าทุกรุ่นใช้ได้หมด แล้วก็นำไปวางในร่องน็อต หัว แล้วก็ใส่ตัวนี้ล็อกเข้าไปได้เลยฮะ พอล็อกเวลาลูกค้าจะใช้ตัด เพียงแค่ลูกค้า มันจะอยู่ท่านี้นะฮะเวลาใช้งานจริงๆตลับจะอยู่ท่านี้ฮะ เพียง ขยับตัวนี้ขึ้นมาเอ็นก็จะหลุดมานี้แล้วฮะ เอ็นก็จะหลุดออกมา นี่ อย่างนี้เลยฮะ นี่ครับเอ็นก็จะหลุดมาหมดเลย เห็นง่ายไหมฮะง่ายมากครับตัวนี้ ง่ายมาก วิธีการใส่เอ็นก็ง่ายนิดเดียวฮะ เพียงลูกค้าตัด เส้นเอ็นยาวประมาณ2 เมตร แล้วใส่มาจากด้านบนนี้ฮะสอดสายเอ็น สอดเส้นเอ็นมาจากสองเส้นนี้ นะครับ แล้วก็ ปลดล็อกให้หมด และเพียงหมุนไปทางเดียวกันนะฮะ ของ ตลับนะฮะ นี่ครับ พอเอ็นสุดตรงไหนนะฮะคุณลูกค้าก็ล็อก กดปุ่มล็อกง่ายๆไม่ต้องมานั่งขันน็อตนะครับแบบรุ่นเก่านะฮะ นี่ฮะพอตอนนี้จะสุดแล้วนะฮะผมก็ทำการปิดล็อก ตัวนี้ไปเลย ปิดล็อกไปเลย มันก็จะอยู่อย่างนี้ปิดล็อก เพียงเท่านี้ พอเวลาลูกค้าจะใช้ก็แค่ปลดมาทีละอันแล้วก็ล็อก กลับไปเป็นอย่างนี้ฮะ ไปเรื่อยๆเวลาเอ็นหมดก็ปลดล็อกแล้วก็ทำงานต่อโดยไม่ต้องสะดุดนะฮะ หรือจะเขี่ยก็ได้ครับเขี่ยหลุดตามร่องตามเหมือนตามเอ็นปกติทั่วไปก็ได้ฮะ ราคาไม่แพงครับเพียง